เรื่อย นี่ผัดหมี่หรือตลาดหุ้นเนี่ย ขอบคุณมากครับโอ้เหมือนรายการอาต่อยเลย
ทำไมล่ะ
อันนี้แบบผมถามจริงๆเลยนะการที่ให้รูปนนท์กับนนท์เนี่ย
ครับ เออ
ผมดูเป็นคนแบบว่าภูมิใจกับใบหน้าตัวเอง คุณผมมาจากรายการที่แบบรายการแรกเขาหันหลังให้รายการสองเขาหน้ากากมาใส่หัวผมนะ ผมก็ต้องเป็นคนไม่มั่นใจประมาณนึงแหละ แล้ว ผมแขวนยังไงในบ้านนึกภาพคนเดินเข้ามาในบ้านแล้วแบบโอ้ยมีแต่รูปมันว่ะ โอ้ดูนี่ดิหลงตัวเองมากเลย
เออ
แขวนแต่รูปตัวเอง เอาละ ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากเรื่อยๆเลยเหรอตอนนี้ เราวางตรงนี้ได้ไหมวะ
เออได้ได้ได้
วางตรงนี้วางตรงนี้เหมือนเป็นอนุสรณ์
อ่าฮะมีไม่มีข้อความข้างล่าง
ให้ผู้คนได้มาแบบว่าเคารพกัน ได้ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
หวานเจี๊ยบฮะ
จะทยอยอ่านนะแต่ใช้เวลาอ่านช้ามากนะครับ
ครับ
เอาล่ะนี่คือช่วงท้ายแล้วครับยังไหวกันอยู่หรือเปล่า มาเรามาถ่ายรูปรวมกันหนึ่งทีไหนๆหลายปีนี้ก็ได้กลับมาเล่นที่เทอร์มินอล 21 โคราชแล้วครับมีแฟลชมือถือเหลือกันอยู่ไหม เปิดแฟลชขึ้นมาเลยด้านบนด้วยเดี๋ยวผมจะถ่ายพาโนรามี่นะขึ้นไป
ลาม่าไอ้บ้า
ใช่เหมือนไดฟิกิเมื่อกี้นั่นแหละครับผม เราจะถ่ายรูปรวมกันนะครับ ผมอยู่แถวไหนระยะนี้ไหมหรือผมอยู่บนนี้หรือนั่ง โอเคอยู่ตรงนี้แล้วนั่ง ด้านนี้ไม่เห็นสินะ ไม่เป็นไรนะส่งเสียงมาเพราะเดี๋ยวมันมีวิดีโอนะ
โอเค
โอเคโอเคโอเค สนุกจังเลยอ่ะมาเล่นที่นี่โอเค เราถ่ายรูปลงกันนะด้านบนด้านล่างครับ ผมจะพูดว่า summer คุณพูดว่า ทางงานชื่นใจสุดๆนะครับเสียงหอยพร้อมยัง Summer หันกว้างๆเห็นนู่นเห็นเห็นนู่นเห็นนู่นนู่น นู่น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 ข้างล่าง Summer และนี่คือเพลงสุดท้ายที่ผมจะร้องไปกับพวกคุณ ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอจำได้ ขอบคุณเจริญขอบคุณมากเทอร์มินอล 21โคราชแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ